สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องiss sabaithipนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นจังหวัดที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีพื้นที่ใหญ่เป็นลำดับที่2ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือรองจากจังหวัดนครราชสีมา และมีพื้นที่มากเป็นอันดับ4ของประเทศไทย คือมีพื้นที่ 15,774 ตารางกิโลเมตร มีทั้งหมด 25 อำเภอ เราไปดูว่ามีอำเภออะไรบ้างนะคะ 1. อำเภอเมืองอุบลราชธานี 2. อำเภอศรีเชียงใหม่ 3. อำเภอโขงเจียม 4. อำเภอเขื่องใน 5. อำเภอเขมราฐ 6. อำเภอเดชอุดม 7. อำเภอนาจรวย 8. อำเภอน้ำยืน 9. อำเภอบุณฑริก 10. อำเภอตระการพืชผล 11. อำเภอกุดข้าวปุ้น 12. อำเภอม่วง30 13. อำเภอวารินชำราบ 14. อำเภอพิบูลมังสาหาร 15. อำเภอตาลสุม 16. อำเภอโพไซ 17. อำเภอสำโรง 18. อำเภอดอนมดแดง 19. อำเภอสิรินธร 20. อำเภอทุ่งศรีอุดม 21. อำเภอนาเยีย 22. อำเภอนาตาล 23. อำเภอเหล่าเสือโก้ง 24. อำเภอสว่างวีระวงศ์ 25. อำเภอน้ำขุ่น